รอบนี้เนี่ยเรา target ไปเลยว่าจะต้องเป็นเด็กที่ยากจนและยากจนพิเศษ เพราะฉะนั้นนี่เรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ฐานข้อมูลตรงนี้คือมีตัวเลขบัตรประชาชน 13 หลักเลยนะคะ ที่จะ verify แล้วก็เกณฑ์การคัดเลือกเด็กเนี่ยเราต้องการเด็กที่มีเกรดเฉลี่ยเนี่ยเกิน 3.0 ทำไมเราต้องการเด็กที่มีเกรดเฉลี่ยเกิน 3.0 เพราะเราต้องการมั่นใจว่า academically speaking เขาจะต้องไปต่อได้จริงๆ คือสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ คือเด็กจะต้องมีสภาวะที่สมบูรณ์ทางด้านร่างกายแล้วก็ทางด้านจิตใจ ซึ่งตรงนี้เรามีการวัดสมรรถนะตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ เพื่อที่จะ make sure ว่าโอเค เขาพร้อมที่จะเรียนต่อได้เรื่องของตัวยากจนยากจนพิเศษเราดูยังไงใช่ไหมคะ คือเราไปดูที่ household income ซึ่งตัว household income ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน threshold สำคัญในการที่จะเป็นเกณฑ์ในการรับสมัครเด็กในรอบนี้ ก็จะเป็นหน้าที่ของสพฐแล้วก็ทางอาชีวะเนี่ยที่จะช่วยในการคัดเด็กมาเบื้องต้นนะคะ สาขาถามว่าทำไมต้องเป็น STEM แล้วก็ STEM Plus เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดูตัวโครงสร้างของตัวตลาดแรงงานจริงๆเนี่ยแล้วก็เราไปดูโครงสร้างของเด็กในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ คือเด็กที่จบด้าน Social Science เนี่ย 70%ในขณะที่เด็กที่จบด้าน STEM เนี่ยมี 30%ในขณะที่ประเทศเนี่ยเรามีความต้องการในทางด้านอุตสาหกรรมในอนาคตเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ aging society แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะเกิด labor shortage ในไม่ช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องผลิตแรงงานที่ออกมาทำงานได้ตอบโจทย์ปัญหาทางเศรษฐกิจ แล้วก็มุ่งสู่อุตสาหกรรมอนาคตเนี่ยนั่นคือที่มาว่าทำไมเราถึงโฟกัสที่ตัว STEM กับ STEM Plus ก่อน ในตอนนี้มันก็จะเป็นเรื่องของตัวโครงสร้างของตัวนักเรียน แล้วก็โครงสร้างของตัว labor ค่ะ ตรงนี้เราต้องให้มัน match กันนะคะ